ส่วนหลายมีแต่ผู้เฒ่านี่เนาะเพิ่นนอนเพิ่นนอนเฝ้าคุณน่าสาวๆน้องไอไอด้า
ได้
เอาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตอนนี้ก็ค่ำละเฮาแต่งกินอีหยังแล้วเฮียพลอยแล้วก็ สิเอาใส่ไฟน้ำน้องแพนเค้กมืดนะเค้กขึ้นมาพี่ <laughs> มาต้องใส่ไฟมันจะเงิน สิเอาใส่ไฟนี้ไปให้อันแม่บางกับป้าติ้งอยู่ในวัดเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่มีอันใส่ไฟโตใส่โกง แล้วก็เอาผ้าห่มกับหมอนไปให้แม่เนาะเพราะว่าแม่ต้องได้นอนเฝ้ากองอยู่พุ่นกับแม่ปาเนาะเพราะว่าอันแต่ละคนเพิ่นต้องได้นอนเฝ้ากองแล้วก็ฟังธรรมะธรรมะเพิ่นหั่นแหละเพราะว่าแต่เช้าๆเพิ่นต้องได้อัน ถวายอีหยังสักอย่างน้องรถกับบ่ฮู้เนาะตอนนี้ก็กำลังสิเกียมออกไปอยู่ในบ้านแล้วก็สิไปเบิ่งเลยว่าตอนค่ำหันเพิ่นเฮ็ดอีหยังแด่หรือว่าเพิ่นนอนแล้วบ่เนาะตอนนี้ก็แปดโมงยัง เก้าโมงยังแล้วบ่แปดโมงยังเนาะตอนนี้ก็ได้
ก็ยังบ่นอนทำนี้นะ
เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะตอนกลางคืนตอนเฮ็ดบุญนี้สิเป็นจังไดเนาะเพราะว่าแต่ละปีหันเฮ็ดบุญมันจะคึกคืนแต่ว่าปีนี้บ่ได้จัดงานใหญ่มันสิเป็นจังไดเนาะแต่ว่าเพิ่นก็แต่งกินไว้อันฮับขนแต่งแกงแต่งอีหยังไว้อยู่หันเพิ่นเอาของกินแล้วก็นึ่งข้าวไปไว้หันเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งว่าคนสิหลายส่ำใดเนาะทุกคนมื้อนี้น้องแพนเค้กมากับน้องลี่บ่ฮู้ว่ามื้อนี้สินอนพี่วะ
อันนี้นอนพี่ทุกคน
เออมื้อนี้น้องแพนเค้กสิมานอนพี่เด้อทุกคน รู้สึกว่าหน้านี่ขาวๆลอยๆจังได๋บ่ฮู้
ไปเช็คละ
<laughs> ทาแป้งลาย ตอนแรกมาเพิ่นก็สิไต่ไฟยิบๆยิบๆเนาะแต่ว่ากองเฮาหันเพิ่นว่าบ่ไต่ก็ได้เพิ่นว่า อยู่ทางนี้เพิ่นบ่ได้ไต่กองเนาะ จุแม่เฒ่าสลายเพิ่นก็นอนเฝ้าแล้วเนาะเพราะว่ามันดึกละนี่สลายเพิ่นก็นอนเฝ้า
เรื่องการประหยัด อาตมาได้ยกนิทานมาเล่าสู่ฟัง อยู่เมืองพาราณสี
กองเฮาแม่นนั่น
มีเศรษฐีคนหนึ่ง
เฮ็ดกองเดียวเด้อทุกคนตัวนี้เนาะเฮ็ดเฮ็ดหาพ่อตู้แม่ตู้
เป็นเศรษฐีร่ำรวยมหาศาล แต่มีลูกสาวคนเดียว
คุณตาคุณยายนะ
เราพิจารณาไปชอบ
<laughs>
ไป
เป็นอะไร เพราะว่าฟักแฝดทั้งโลกโลกาไทยมาก
เออ
ก็มีคนใช้คนหนึ่งมาคนดีเป็นบ่าว
เพิ่นให้ตื่นแต่เช้าอ่ะ จักโมงใส่บาตรปกติวะ
คนเลี้ยงคนโห
เออ อืม
ท่านเศรษฐีที่เก่าติดตามตลอด
ก็มีแบบ
อยู่มาก็มีมื้อนึงไปไหว้พระราชาแล้วก็เอารถไปทางไปย่างทางไป
พี่น้องคนรู้จักเพิ่นมาโมทานนำเนาะ
ฝันกลับมามาเห็นหนุ่มพ่อ
เอาไอดีไม่ได้ก็มาอีก
<laughs>
มานอนพี่วะ
สบายดีทุกคนเลย
เออมานอนเฝ้ากองกับมิตุที
เลย เห็นคลิปแล้วเมื่อกี้นี่
เออใช่ละ
แหม
<laughs> กินข้าววะทานได้กิน
ก็ฝากทุกคนไปติดตามชมคลิปน้องดีมอยู่ช่องน้องดีม
เออ
ดีมด้าสาวน้อยลองสาร
ดีมด้าน้องเออ
<laughs> น้องดีมอีก
ไปติด <laughs> ไปติดตามน้องดีมน้องด้าได้เด้อเนาะ
แอน
ไอดีก็มาแม่ก็มาพ่อก็มาพ่อบ่ได้มาเออ
พ่ออยู่เหือน
ไอดีมเดเออ
ไอ้ด้า
เออไอด้า
ด้าไปใส่แล้วก็บ่บ่เห็นใส่ไปนำปักกี้ไปเอาเครื่อง
ลง อืม แม่ก็นอนพี่วะ
เออแม่มาอันเพาะฐานจังไดกับเมื่อ
มีแต่ไอดีมไอด้านอน
เลย
ตอนนี้ก็จุผู้เฒ่าเพิ่นก็มานอนเฝ้ากองของแต่ละคนเนาะ เพิ่นก็จะนอนแปะกองของตัวเอง อันนี้ก็เป็นกองเนาะทุกคนที่เฮ็ด หาญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ให้มาหับเอาจะมีแบบเครื่องกองนี้จะมีแบบ มีครกมีซากมีเครื่องครัวเหือนให้เลยทุกคนผ้าห่มผ้าหมอนอหย่างมีเมิดเลยเนาะ เนี่ยอันนี้ก็จะมีคนมาเพาะฐานเนาะอันนี้เป็นผู้เฝ้าผู้เฝ้ากอง ก็จะประมาณนี้ แขกคนก็จะประมาณนี้เด้อทุกคน แขกคนก็จะมาหลายหลายแต่ว่ากล้องเราจากมืดหน่อยนึงเพราะว่าไฟมันบ่พอเนาะ
ที่ปันดาว
ที่เดิม เออ ตอนนี้ครูบาเพิ่นก็ กำลังเทศน์ฟังธรรมเนาะผู้เฒ่าผู้โอผู้ผู้บ่นอนเพิ่นก็ฟัง อีกส่วนหนึ่งอยู่ทางฝั่งนั้นเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ แล้วก็จะ เข้ามาค่ำแล้วเนาะเพิ่นกินข้าวแลงมาแล้วก็เพิ่นจะมีแบบอ่าคนแต่งข้าวสู่ สู่แบบคนมาเพาะทานกินเนาะทุกคน นี่ทุกคนอยู่บ่อนนี้จะมีบ่อนเชียงสีเลยเนาะเพิ่นจะไต่ไฟยิบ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 อยู่ในเนาะแต่ว่าคนก็บ่ได้หลายปานใดได้ก็มีแต่แบบไทบ้านเฮาก็มีคนเฒ่าคนแก่เนาะทุกคนนี่เด็กน้อยก็จะมาเสี่ยงสีอยู่นี่ยักมืดหน่อยหนึงเด้อเพราะว่าไฟบ่พอปานใดเนาะ นี่อยู่ทางนั้นก็จะมีแบบผู้ชายคนเฒ่าคนแก่เพิ่นเนาะ อยู่ทางนี้ก็จะมีแบบผู้หญิงผู้หญิงผู้เฒ่าผู้โอเพิ่นนั่งฟังเทศน์ฟังธรรมเนาะครูบาก็กำลังเทศน์อย่างอันนั้นอยู่เดี๋ยวเฮาสิไปฟังเทศน์ฟังธรรมหน่อยนึงแล้วเฮาก็สิเมื่อเนาะทุกคน บรรยากาศก็จะประมาณนี้กลางคืนนะเพราะว่าน้องโลกจะบ่เคยมากลางคืนจ้าเทื่อมื้อนี้ก็เลยลองมาลองเบิ่งเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละอันนี้เพิ่นมาอบอุ่นมา มางานมานั่นเนาะ
ชิด เก่งเด้อ
บ่อันมีทุกอย่าง
ฝากทุกคนไปติดตามช่องผู้ใด
แม่น้องปาน ล้องชาน
แม่น้องปานน้องซานเออ ช่องน้องปานยังบ่ทันได้ตั้งเนาะใหญ่ก่อนเนาะ
ก่อน
เออไปวันนี้นะ มัดมาละ <laughs> อยู่ดีมีแฮง มาแล้ว
มันระบอกไฟระบอก
ไปออกไป
ว่าอยู่เงินกันบูชาเอาเอาพ่อเอ้ย
เจ้าเฮ้ยจะมากันเด้อ
บูชาเอา
เอาเอาบูชาเลย
ไป
เอาละ
มามันไป เตรียมที่เมื่อแล้วทุกคนบ่ได้
เอามาแล้วห้ามมันกองเจ้าเด็ดๆแกงปลาตาเป็นจุนจิ้งจุนไข่เรือมาพบบ่
อืม
แกงลาบคุยนะบอก
เช้ามานะตื่นเป็นเช้าเนี่ยที่ไปเอามาคนติ้งนี่นะ มันทันว่าลูกนี่ลูกทันได้มา
อืม
จังหันเพิ่นเนาะ
คนเมื่อ
เตรียมเมื่อแล้วเด้อบัดนี้เพราะว่าดึกละมีแต่เอาเครื่องมาให้แม่แล้วก็สิเมื่อเอาผ้าห่มเอาอีหยังมาให้เนาะ
อันนี้ภายหนักที่ซื้อเอามาเอาเสื้อทงไหมไข่ไหม
นักเองเหรอเมื่อไหม
หนักตัวนี้นะ
มีแต่สมบัติเนาะอยู่ไหนจากแม่อันเดอต่อเด้อเพิ่ง
หมดลกก็ซาก
วิ ฮะ
เงินเต็มห้องหนึ่ง
เอาเอามา
บ่หอมหอมบ่ห้อมบ่ห้อม
เออ
เงินใบละล้าน
เงินใบละล้านพุ่นนะ
เงินไปละล้านเลยเงินใหญ่เนี่ยเนาะ
ธรรมดาเนาะ
อันนี้เอาเสื้อ เอาเสื้อเออเออบอกว่ามันแลบแม่
มีตู้นี่ มีตู้นี่เพิ่นมีอันมันลกกกซากหลาย
เออ มีเน่เน่มีแต่เน่
มีส้ม
แม่เฒ่าแม่โอนอนเมิดละทุกคน
เศร้าสัก
เออ อันนี้อาจจะแก้กิน
แขกก็สิเริ่ม
<laughs> เห็นดอกไม้
อืมไปไปนี่เมื่อ
อยู่ทางนั้นมีแต่ผู้ชายทางนั้นนะ ทางนั้นนะ
บ่เอานะ
น้ำสู้รถน้ำวะ
น้อยไปให้เอาแม่
เออเพิ่นให้ให้อะวะ สิได้บุอันเฮากินน้ำหมดนี่เด้
ฮะ
เอาแม่เค้กเอาตุกน้ำมันหมดเพิ่นมาให้เอาไหม
น้ำเป่าก็ไปให้เอา
เพิ่นให้ให้เอาวะ
ตุกไปเอาเราสมหัวเขาลูก
เออ ไปให้เอาอยู่ฮัน
เออไป
ตามมาได้เอาเมื่อแม่
อ่ะให้เอา
ฝันนิมิตว่าลูกฝันเห็นคืออันเจ้าลูกลูกเพื่อนหลวงพ่อพระออกมาใหญ่
ให้เอาไหม เออ นี่
เราฝันเมื่อวานนี่นะฝันคนตายแล้วใส่โลงสีขาวคือไม่ออกลูกคนนี้ละเอามาเอามาหาลูกที่เฮือนนะ
ตุกนั้นก็ให้เอาลูก เอาเอาอันนั้นให้เอาไหม เอาอันนั้นตักให้เสือเอา
ลูกละเอามาไอ้เด็กอยู่นี่เอามาไอ้เด็กนี่
จอกคันดิ
เอามาเสียมาอัน
เออ
ฝากมาเจ้า
อันนี้น้ำมนต์เด้อทุกคน
มันมาฝาก
ผู้ใดอยากได้ก็มาให้เอาไปไว้
ไปไปเอาไปภาษามันไปพูดไปช่วยพอเดี๋ยวไปเอ็ดนะรู้ว่า
ตบหัวลูกหัวหลานเนาะ ชิดใส่เหือนใส่สารให้คำให้คูณ เออ
จะอุ้มอ้อมอุ้มลงกระเด็น
<laughs> อย่าถึกมือ
จอกตักให้ก็ได้
เออ
บ้านอัดลุยลานะ
อัดไหมปัน
อัดไว้ลูก
เออ
เรื่องมันจะได้
น้ำมนต์
น้ำมนต์ทุกคน
ผู้ใดอยากได้ก็
เอา
เหมือนเป็นตัวอันเดินนี่นะ
มาให้เอาโลด เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มันตัว
ตัวอย่างค่ะ
เบิ่งเอาเด้อ
นาคเด้อนาคบินเด้อ
อาจงาน ทำนะ
โอ้ปืน
อาจจะดูออกมันจะบุกบนกันทุกคืนหลายกว่านี้
เฮ้ยตอนนั้นนะ
แต่พอจุดมันบวกบวก
เออ
เออ
เป็นนาคเนาะ
คืออันนี้แหละอันนี้
นักบิน
บุญบ้านล่ะ
อ้าพี่สาวน้อยนี่ธรรมดา บ่เอ้ยสิเมื่ออะไรดิ อืม ทุกคนตอนนี้น้องรสิกลับกันเด้อเพราะว่ามันค่ำละกล้องก็แบบบ่แจ้งแล้วเนาะเพราะว่ามัน คันเอากล้องถ่ายกลางคืนน่ะนะมันจะบ่แจ้งมันจะเป็นมืดๆเดี๋ยวจะไปเพิ่มแสงเอาเนาะกะบุญก็ประมาณนี้แหละ ทุกคนกลางคืนก็จะมีแต่ผู้เฒ่าผู้โอ้ผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้หญิงผู้ชายเนาะแล้วก็ลูกหลานเด็กน้อยที่มานอนเฝ้ากอง แล้วก็มาฟังคับฟังธรรมมีแต่มื้ออื่นน้องรถต้องได้ตื่นแต่เช้า ต้องได้ตื่นแต่เช้าแล้วก็ มาอันใส่บาตรหยาดน้ำเนาะทุกคน น้อง
ขึ้นเนาะอันมืออื่นใช้บ้านเนาะ
เออมืดเนาะกลางคืนเอากล้องบ่เห็น
อืม ดีมของดีมทั้งบ่เห็นเลย
บ่เห็น ที่ใส่บุ
คนนี้ใส่
โอเค ทุกคนเดี๋ยวน้องเราจะขอตัวกลับก่อนน้องดีมเบิ่งเขาปิ้นหน้าทางเดียวบอกมันจึงเห็นเออเออนี่นี่เออนี่
พี่นาทางไหน นี่วะ
ป่านนี้ยังบ่แจ้ง
เอ็น
เออ
จังไหนก็ฝากทุกคนไปติดตามช่องดิมดาสาวน้อยน้องสารด้วยนะคะ
ซ่องดิมด้าแมน สิเว้าหยังแต่ก็คิดโบก <laughs> ก็ประมาณนี้แหละทุกคนมืดมืดเว้ย
มืดเลย
มีแต่สิไปเพิ่มแสงเอาเนาะทุกคนมืดก็อดเบิ่งเนาะ
อ่ะมีมีเวิร์ดเพิ่มแสงวะ
อืม อันนี้ก็เป็นงานบุญประเพณี ทุกคนก็อาจจะเห็นในงานหลาย ๆ คนถ่ายเนาะบ่ว่าจะเป็นน้องดีมน้องด้าบ่ว่าจะเป็นน้องกุ๊กกิ๊กหลาย
ลายลาย
ๆ คนเนาะที่ถ่ายไป อันนี้ก็จะเป็นบริเวณ
ถ่ายไปแล้วก็อันแต่อันบ่แม่นมุมคือกันหมดเนาะบางมุมก็บ่อาจอาจจะบ่คือกันว่า
แม่น แม่น ก่อนสิมากลางคืนนี้ย้อนว่าบ่เคยมาจากเทื่อมาเบิ่งว่าคนสิหลายส่ำใดเพราะว่าแต่ละปีมันบ่ค่อยได้มากลางคืนจักเทื่อมีแต่แม่มา
ยิ้ม มาสลาย
แม่นวะส่วนหลายมีแต่ผู้เฒ่านี่ เนาะเพิ่นนอนเพิ่นนอนเฝ้าแล้วก็ลูกหลานเด็กน้อยนี่เห็นบ่เด็กน้อย
หลายคน
คือ น่าสาวๆน้องไอไอด้า
ไอ้ด้า
สาวๆทั้งนั้น
อำอยู่
เออบ่มาแล้ววะ
ลงใส่ลงใส่
ตอนนี้อ้วนๆเลย
นั่นน่ะ
แก้ม
เอออยู่ดีมีแหงเลยเด้
ลงใส่
โอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวน้องรถขอตัวกลับก่อนเด้อเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาบ๊ายบาย
บ๊ายบายฝากไปติดตามช่องดิมดาสาวน้อย
โบเห็น โบเห็น <laughs> มีแต่เด็กน้อยสาวๆ